สภาเกษตรกรร้อยเอ็ดร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำความดีด้วยหัวใจ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13:30 น.ดร.ประจักษ์ บุญกาพิมพ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นางวนาลัย ชัยแสง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดร่วม Kick off กิจกรรมกำจัดวัชพืชและผักตบชวาและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำความดีด้วยหัวใจณคลองเชียงขวัญโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี มีกิจกรรมประกอบด้วยการกำจัดวัชพืชและผักตบชวาจำนวน 15,000 ตัน การทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวา การเก็บกวาดขยะและตัดหญ้าโดยรอบบริเวณ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและการส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรอย่างเต็มศักยภาพ